คว่ำได้เลยนะคะนะ
คว่ำแล้วค่ะพลิกละ
ทำพลิกพลิก
พลิกเองเลยเหรอลูก
พลิกเอง
ได้แล้วครับ
เออเหมือนกันเนาะ
แล้วค่ะ หัดพลิกอยู่ 4-5 วันก็พลิกเองได้
โอ้
เล่นกุ้งกิ้งกับแม่ทุกวัน
โอเคโอเค โอเคใช่
มาดิ
กุ้งกิ้
เออใช้ได้
อยากได้เหรอ
งกุ้งกิ้ง
ใช้ได้ใช้ได้เก่งลูกเก่ง
โอ้โหจะวิดพื้นโชว์แล้ว
เคยแล้วอันนี้ 4 เดือนจะ
<laughs> ทั้งหงายก็จากจะคว่ำจะคว่ำค่ะ
คอแข็งนะคะถือว่าใช้ได้
<laughs> ดันดัน
แสดงว่าทำบ่อยโอ้พยายามพยายาม
ทำบ่อยค่ะทุกวันเลยพาลูกเล่นค่ะ
โอเคดีมากเลยค่ะ
แล้วก็หมุนตัวได้แล้ว
หมุนตัวเหมือนหมุนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดได้โอ้โหใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเดี๋ยวคิวพาหัดนั่งได้นะคะนั่งแบบเราประคองนะคะ
นั่งก็มีที่นั่ง <laughs> เขาชอบนั่งค่ะ
ให้เขาหัดทรงตัวเนาะ เขาชอบนั่งโอเคโอเคโอเค
เริ่ม 3วันเนี่ยค่ะที่จะเอนหลังอย่างเงี้ย
ลูก ที่ชอบเอนมาข้างหลังนะคะ
ดีด
ดีด
ค่ะ เริ่มดีด
แต่ต้องประคองว่าช่วงนี้เขายังควบคุมตัวเองได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ
เผลอๆปั๊บโดดดีด
ดีด
แต่ถือว่าใช้ได้ค่ะพัฒนาการนะคะคอแข็งมากเลย
หากุ้งกิ้งเหรอลูกหากุ้งกิ้ง
หากุ้งกิ้งก่อนลูกเดี๋ยวรอพี่วีนะเดี๋ยว
<laughs> หนูจะเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก้องแก้ง
เราหยอดวัคซีนกัน
เออกุ้งกิ้ง
อย่างนี้พัฒนาการ
ใช้ได้
ค่ะ
เร็วนะคะเร็ว เอาละเขาจะหัดทรงตัวของเขาเองนะคะแต่ว่า4 เดือนต้องประคองหน่อยนะคะนะยังปล่อยไม่ได้นะคะ
หน้าทิ่ม
โอเคลูกน่ารักมากเลยโอเคอ่ะ
เนี่ยนั่งได้แล้ว